ก็ขอขับกลับเรียนนะคะ ท่าน ผู้ใหญ่บ้านมาก็มาหลายหมู่เลยนะคะ ขอดูโพยนิดนึงผู้ใหญ่หมู่5หมู่10แล้วก็หมู่6มีอีกไหมคะ แล้วก็ท่านผู้นำหมู่บ้านท่านสมาชิกอบต.แล้วก็ สมาชิกกองทุนบทบาทสตรี แล้วก็ชาวบ้าน ตำบลตากูกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ที่ผู้ใหญ่แนะนำก็มากันหลายหมู่นะคะ จริงๆแล้ววันนี้ค่ะท่านประกันสังคมจังหวัดสุรินทร์นะคะ จริงๆแล้วท่านจะมาด้วยตัวเอง แต่พอดีเมื่อเช้าอะค่ะ มีโทรศัพท์จากศาลากลางจังหวัดติดประชุมที่ศาลากลางจังหวัดด่วนตอน 10 โมงอะค่ะ ท่านก็เลยมอบภารกิจนี้ให้ตัวดิฉันนะคะ วันนี้สำนักงานประกันสังคมเราก็มีเจ้าหน้าที่มาด้วยกัน 4 ท่านนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวละเอียดนอนกระทบนะคะตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการ ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณลัคนาลาภจิตนะคะ เจ้าหน้าที่ทะเบียนนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณนิตยาดีสาหารค่ะ นักวิชาการประกันสังคมค่ะ แล้วก็อีกสุดหล่อท่านหนึ่งนะคะ น้องไก่นะคะ วันนี้หนู มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่มัณฑนานะคะ ได้ให้โอกาส สำนักงานประกันสังคมได้มาประชาสัมพันธ์โครงการการประกันสังคมตามมาตรา 40 นะคะ ประกันสังคม ใครเคยมีประกันสังคมบ้างคะ ใครเคยไปเป็นลูกจ้าง อยู่ในบริษัท เคยมีประกันสังคม รู้ตัวไหมว่าตัวเองมีเงินเก็บที่ประกันสังคม หลังปี 42 ไหมคะ นานแล้วเนาะสำนักงานประกันสังคมนะคะ จริงๆแล้วสำนักงานประกันสังคม